ศาสตราจารย์ เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจ โรจนาภิวัฒน์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการเตรียมผู้นำสายปฏิบัติการเพื่อการทำงานในศตวรรษที่ 21 รุ่นที่ 7 โดยมีรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุรินทร์พร ลิขิตเสถียร รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ กล่าวรายงาน วัตถุประสงค์ของการจัดอบรมเพื่อให้บุคลากรระดับหัวหน้างาน และหัวหน้าหน่วยงานสังกัดคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ให้เก่งงาน เก่งคน เก่งการจัดการ พัฒนาความรู้และทักษะด้านคน เงิน ของ เพื่อดึงศักยภาพความเป็นผู้นำออกมาอย่างเต็มที่ เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2564 ณ ศูนย์ MTEC ชั้น 4 อาคารเรียนรวม คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยจัดการอบรมในรูปแบบการอบรมออนไลน์ผ่านโปรแกรมซูม